สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บุญถินกกอกนะคะ พาไปดูอะไรเนาะ เดินไปหา หน่อไม้ก็มีเยอะนะคะ แต่ ไม่อยากจะกินสักเท่าไหร่เนาะ กินหน่อไม้แล้วมันคาดคีนนะคะ โอ้โห นี่ค่ะ ต้นหญ้าของแม่ถิน ทำไมเยอะขนาดนี้นะคะ ทำอะไรก็ไม่หมดแล้วเนาะมันเยอะ ต้องได้ทอน นี่นะคะ เป็นดอกหมดแล้ว สวนมันก็รกนะคะ ไม่ได้ดูแล นี่ค่ะ ที่ลำห้วยนี้จะมีนะคะ มีหน่อไม้ไร่เยอะ ก็จะมาหาแถวๆนี้นะคะ หน่อไม้ไร่บ้านเราเนาะ เยอะมากเลยนะคะ แถวๆนี้จะไปสุดลำห้วยเลยนะคะ ลงไปตรงโน้นก็มีตะกอหน่อไม้นะคะ หากินได้ทุกวัน นี่นะคะ ที่ตรงนี้จะเป็นของแม่ถินหมดเลยนะคะ ขึ้นไปตรงโน้นนะคะ กอหน่อไม้นะคะ หน่อไม้ไล่ออกเยอะแล้วนะคะ แต่ ไม่ค่อยอยากจะกินสักเท่าไหร่ มีคนมาหาบ่ นี่นะคะ นี่ค่ะ หน่อไม้ก็อยู่ตรงโน้นเนาะ ก็หน่อไม้นะคะ เห็นแต่หน่อไม้เหี่ยวๆแล้วเนาะ โอ้โหมีเยอะอยู่นะคะหน่อไม้ เห็นไหมคะนี่ค่ะ เหี่ยวเหี่ยวแล้วนะคะ เยอะอยู่ เห็นแต่หน่อไม้นะคะ นี่นะคะหน่อไม้ออกแล้วเห็นแต่หน่อไม้นะคะเนาะ ข้างในก็เห็นไหมคะนี่เห็นแต่หน่อไม้ มันเหี่ยวหมดแล้วเนาะ กินทีไร ปวดแข้งปวดขานะคะหน่อไม้มีเยอะ ที่ ข้างไร่ข้างสวนแม่บุญถินนี่แหละ ปลูกไว้เนาะ เกิดเองบ้างปลูกเอง มีเยอะนะคะ นี่นะคะเป็นลำห้วยเนาะ บุญถินก็จะพามาดูนะคะ เพราะมันไกลนะคะนี่ค่ะทางสวนมันก็ไปตรงนี้แหละ เราก็เอาน้ำจากที่นี่นะคะ ขึ้นไปทำ การเกษตรเราเนาะ นี่ค่ะแหล่งน้ำมันอยู่ไกลอยู่นะคะ เราก็ลงไปดูโอ้ยน้ำทำไมขุ่นแท้ นี่นะคะกว่าจะเอาขึ้นไปได้เนาะ เอาน้ำจากที่นี่นะคะขึ้นไปทำ การเกษตร นี่นะคะ เป็นเหมือน ที่นะคะบ้านลุงพลนั่นแหละแต่ที่นี่จะใหญ่กว่านะคะแล้วก็มีน้ำนะคะ นี่ค่ะ มีน้ำนะคะฝาย ฝายน้ำล้น น้ำก็เยอะอยู่นะคะแต่เอาน้ำตรงนี้แหละค่ะขึ้นไปทำการเกษตรนะคะ บ้านแม่ที่นาแม่บุญถินแต่ก็ไกลอยู่เนาะกว่าจะเอาขึ้นไปได้นะคะ โน่นนะคะมันลงมาจากเขาลูกโน่น แล้วเราก็มาทำนะคะ เป็นฝายน้ำล้นเนาะ ก็ใหญ่อยู่น้ำก็เยอะอยู่นะคะ ต้องได้มาสูบที่นี่นะคะระยะทางขึ้นไป โอ้มันก็ไกลมากนะคะ เป็นท่อนนะคะท่อแม่บุญถินประมาณสี่สิบท่อนนะคะแต่ ก็ไปถึงที่นาที่ นี่มันก็ขึ้นเขาด้วยเนาะ เป็นภูเขามันก็ขึ้นยากเนาะน้ำ ขึ้นไปแล้วก็ มาต่อท่ออีก ไปแล้วก็ข้ามไปตรงนู้นนะคะ ข้ามไปนะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นปลูกมันสำปะหลัง ไปตรงนู้นแหละถึงจะได้ถึงที่นาเนาะ มันก็ไกลอยู่เหมือนกันเด้ มาตอนนี้ก็ไม่มีน้ำก็ ไม่มีแล้วเนาะมันไกลนี่ค่ะเราจะต่อท่อขึ้นมาตรงนี้ เป็นระยะทางก็ไกลอยู่นะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะพามาดูฝายน้ำล้นเนาะ ขอบคุณเช่นกันค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่บุญถินกกอกด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ